เราอ่า
W A
W A
เก่งเก่ง
อ่
W A
มาก
W A
าถูกต้อง
เก่งมาก
W A W A
เยี่ยม
W D เป็นการเลี้ยวขวา
W A W A ลงน้ำไปแล้วแล้วมึงบอก W A ลงน้ำแล้ว
W
W W
W W A W ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เออ
นี่หน้า W อ่ะอันนี้แนว
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
ลงมา
โอ้ ย
F F
ลงมา
เอ้ยกดแล้วออกออกยังไงคะช่วยด้วยมีคนจมน้ำช่วย
ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ
ด้วยค่ะมี คนจมน้ำ
W shift
ช่วยด้วยมีคนจมน้ำ
W shift
มา
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำ
W
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเลยยังไงมีคนจมน้ำช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะมีคนจมน้ำ
ก่อน
ช่วยด้วยค่ะมีคนจมน้ำค่ะ
นี่นี่ ก่อน
โอ้ย
ผู้หญิง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คุณพี่กระโดด spacebar ไอ้ยาวๆอันยาวๆอ่ะไอ้ไอ้แท่งยาวๆอ่ะบาร์ใหญ่ๆด้านล่างอ่ะ
ปุ่ม
กระโดด
ปุ่มไหนคะกดไม่เป็นค่ะ
ใช่ครับใช่ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้ W ก่อน W นะอ่ะ W แล้วตามด้วยปุ่มเออเก่งมาก
นั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยเอ้ยขึ้นมาแล้ว
อันนี้นี่ คุณผู้หญิงนี่ปกตินอนเป็นอัมพาตบนเตียงแล้วให้คนใช้ดูแลหรือเปล่าครับ
<laughs> พูดจาแล้วทำไมพูดจาอย่างนี้นะครับพวกคุณเลย
เขาเป็นเจ้าหญิงเขาเป็นเจ้าหญิงแกไม่ดูชุดหรือไง
ใช่เป็นเจ้าหญิงค่ะเจ้าหญิง
อ๋อเขาเป็นเจ้าหญิงเหรอ
รู้จักกาลาคามาโกเสะด้วย
ค่ะ
กาละคืออะไร
ฮะ กาลาเหรอที่อยู่ในนารูโตะไงไม่เคยดูไง
เป็นไรเนี่ย
มาเรามาฝึกขับกันต่อเลยไหมคะ
บูเบียวอ่ะ
อืม
เออ ก็โชคดีแล้วกันนะ
เราเราฝึกขับรถต่อเลยไหมคะ
เออคือว่า
อ๋อรถจมน้ำนะครับชิบหายหมดแล้วครับทั้งคันเลย ต้องรอเรียกประกันไม่ได้ก็ช่างมาซ่อมแล้วแหละ
<laughs> อ๋อโอเคค่ะต้องขอโทษด้วยนะ
เอ้ย ต้องอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ขอโทษด้วยโทษด้วยนะคะ
อย่างนี้ดีกว่าเฮ้ยไอหมี
อะไร อะไรเพื่อน
ลองโพสต์ดูสิตอนหญิงสุดสวยคนหนึ่งกำลังรอเจ้าชายมารับอยู่ช่วยมารับที่สนามกอล์ฟหน่อยได้ไหมคะเอ้ยลองดูดิ
เพื่อยืนนิ่งๆและแอปหน้าให้มันหวานๆได้ไหมครับ
ทานโทษนะคะอย่าเหยียบกระโปรงได้ไหมคะอย่าอย่าเหยียบ
อ่า อ๋ออ๋อโทษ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 ครับพอดีว่ามัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ช่วยหันหน้ามาแล้วก็ยิ้มหวานๆทีหนึ่งได้ไหมครับเนี่ยก็ยังจะเอากระโปรงเข้ามาให้เหยียบ
มันยาวเกินอ่ะ
<laughs> ขอโทษค่ะขอโทษค่ะโอเค
เราก็จะไม่เหยียบแล้วนะ
ยืนนิ่งๆทำหน้าหวานๆหน่อยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปและให้ผู้ชายมารับคุณ
นี่ค่ะ โอเคค่ะทำยังไงคะ
อ่านั่นแหละ
ทำอยู่นะคะเนี่ย
ลองอ่าทำกด เอฟ สาม ครับ เอฟ สาม จะอยู่ด้านบนเลย
กดอะไรกดอะไร
กูบอกว่าจะกด เอฟ สาม กูจะกดกูจะกด
เอฟ สาม กดแล้วค่ะแล้วตรงไหนต่อ
เอฟสาม ครับ กด เอฟ สาม อยู่ด้านบน
ไม่เบียวเลยอ่ะ
เอฟสาม
โอ้ แล้วกูต้องทำยังไงอ่ะช่วยนึกในหัวเป็นเออนี่ต้องงี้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 
อี
อ่าแอปไว้นะครับแอปไว้
นั่นแหละครับนั่นแหละน่ารักครับน่ารักน่ารักเจ้าหญิงเ
ต้องงี้ต้องงี้ต้องงี้
นี่นี่
จ้าหญิงหมาในน่ารัก
เอาเอาสักท่า
นี่นี่
ครับนั่นแหละครับ
เอาสักท่าเดี๋ยวตายกันอยู่
นี่ใช่ นี่
สวยครับเจ้าหญิงหมาในนี่
นี่
สักท่า
แหละนั่นแหละนั่นแหละ
สักท่าก่อน
ปาดเรียกเรียกเจ้าหญิงหมาในเลยเหรอคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ เลิศ
อ๋อพอดีว่าผมถนัดเรียกนามสกุลนะฮะ
ค่ะ
ขอสักท่าได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะทานเลยค่ะเอานี่
ท่าไหนดี
ค่ะ
เอา เอาท่านี้นะ
เออค่ะ
ท่านี้แหละท่านี้แหละพอแล้วพอแล้ว
ค่ะ โอเคค่ะเลิศค่ะ
โสด หาคนมารับไปอยู่ด้วยค่ะ
โอ้
หนูเหงามาก
<laughs> เลิศ อุ้ยเลิศจริงๆเลยนะคะเนี่ย
บอกเขาว่าขอรถสี่เออแต่ว่าตอนนี้ก็มีรถสี่กันแล้วนี่หว่าลืมไป
ยืนยังไงคะยืนไม่ กดยืนยังไงคะเนี่ยยืนไม่เป็นค่ะ
อ่าทำมือเป็นรูปตัว X ครับผมตัว X ตัว X นั่นแหละ
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรไหม
อะไรอ่ะ
เหมือนเขาลอยได้เลย
ใครลอย
หืม ไม่รู้อะใครลอยใครลอยไหม
ฉันช่วยด้วยค่ะคุณพี่คะขอความช่วยเหลือนะคะพอดีว่าตอนนี้มันขึ้นกำลังหิวข้าวแล้วค่ะพอดีเมื่อวานนี้ที่ฉันเข้าเกมวันแรกนี้ฉันเป็นลมเลยค่ะฉันกดกินข้าวไม่เป็น
เกมอะไรคุณเข้าเกมอะไร
ตอนนี้
ใครมีข้าวไหม
ตอนนี้ถ้าทำยังไงดีคะนี่มีเกมมีหิวข้าวขาดน้ำตาลมันกำลังขึ้นแล้วช่วยด้วยค่ะเราจะกดตรงไหนดีคะนี่
ไอ้นี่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 ผมให้ผมให้ผมให้
เดี๋ยว
เฮ้ยไหนไหนไหนขอกินอะไรก็ได้ค่ะยัดยัดเข้ามาในปากเลยค่ะตอนนี้หิวมากขาดน้ำตาลนี่น้ำตาลตกแล้วค่ะ
นี่เห็นไหมสเต๊ะสเต๊ะ ผมได้มาจากแอดมินเมื่อวาน
ไหนคะ ไหนล่ะ
สเต๊ะอ่ากด เอฟ สอง ครับ เอฟ สอง แล้วเห็นเนื้อย่างไหม
เอฟสองเอฟ สอง โอเค
กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้ อืม
อ่าใช่นะคะเลิศยืนยัน
เฮ้ยปากกึ่งทำไมอ่ะ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
กำลังเอ๋ออยู่ตอนเนี้ย
เอฟสอง ต้องกินอีกไหมคะนี่
เฮ้ย แล้วคนเนี้ยปากกึ่งทำไม
คุณพากูมาเจออะไรเนี่ย
ฮะอะไร
เลิศ
กูอยู่แลนด์นี้ก็ดีอยู่แล้ว
แล้วต้องกินอีกเยอะไหมคะนี่
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเจอกันที่ดี
อันนี้เจ้าหญิงเขาหลงทางเหรอ
เออไม่จะพาเขา ไปหัดขับรถอ่ะ พอดีเห็นเขายืนเหงาอยู่อะ
มึงได้เช็คว่าเนี่ยว่าใช่เจ้าหญิงหรือเปล่า
เออไม่รู้อ่ะ โอ้โหอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยทำไมหนวดขึ้นเยอะขนาดนี้
ขาดน้ำตาล
แก
ขาดน้ำตาลอีก
ขอดูหน้าหน่อยดิ
ปีนี้ก็ยี่สิบแล้วมั้ง
โอ้โหแก่ก่อนวัยอันควรอีก
<laughs>
เฮ้ยเบอร์อะไรวะ
ไอ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
สามเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม